สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับรายการกายภาพน่ารู้กับอนุชานะครับผมวันนี้ก็จะมาในเรื่องของการ บริหาร ในผู้ป่วยที่มีอาการข้อเท้าพลิกนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของอาการที่หลังจากที่เราฟื้นฟูมาลดอาการปวดมาเรื่อยๆนะครับจากกระดูกมาแล้วนวดมาแล้วคลายกล้ามเนื้อมาแล้วอาการปวด ดีขึ้นนะครับใน part นี้ก็จะมาสอนเรื่องของการบริหารข้อเท้าเพื่อเพิ่มความ แข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อ เท้านะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้จะมา อาสอน ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวมีท่ามาฝากประมาณสี่ท่าด้วยกันนะครับวันนี้จะไม่ยืดยาวนะครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆในการมา ช้าวันนี้นะครับนัดไว้สองทุ่มเนาะแต่ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับพอดีติดเคสอยู่นะครับเพิ่งเสร็จนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงฝากเช็คสัญญาณนะครับว่าชมอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็สัญญาณชัดไหมได้ยินเสียงชัดไหมนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ มีคำถามก็ถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับเช่นเคยก็คือเรื่องของการหลังจากที่เราสอนเสร็จเราก็จะมานั่งตอบคำถามกันสักครู่หนึ่งนะครับคำถามขอเป็นโฟกัสเกี่ยวกับข้อเท้านะครับผมแล้วก็ส่วนมีคำถามอื่นๆก็ถามทิ้งไว้ได้ครับเดี๋ยวจะถ้ามีเวลาก็จะตอบให้นะครับผมโอเคครับวันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่การออกกำลังกายนะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับ พี่หมูฝากเอากล้องเข้ามาหน่อยครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็อันนี้เป็นพี่อุ้มนะครับผมก็จะมาสอนเรื่อง เป็นในแบบของเราเช่นเคยนะครับผมอันนี้ผมถือไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้กล้องนิดนึงนะครับ โอเคครับผมเอ๊ะ ก่อนจะเข้า บทเรียนนะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ดูกล้ามเนื้อกันก่อนโอเคนะครับ ทีนี้ข้อเท้านะครับปัญหาของข้อเท้าคือกล้ามเนื้อไม่ได้อยู่ที่ข้อเท้าอย่างเดียวนะครับกล้ามเนื้อของเขาจริงๆก็คือมาเกาะที่หัวเข่า นะครับอันนี้ก็คือกล้ามเนื้อ หน้าแข้ง นะครับ ด้านในด้านนอก นะครับผมแล้วก็มาด้านหลังก็จะเป็นกล้ามเนื้อน่องนะครับกล้ามเนื้อน่องตรงนี้นะครับยาวลงมาหรือที่เราเรียกว่าตรงนี้ว่า เอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็พอลึกเข้าไปในเอ็นร้อยหวายก็จะมีกล้ามเนื้อชั้นลึกอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ใน ในข้อขาข้อเท้านะครับผมซึ่งแต่ละมัดเนี่ยจะเกาะจาก หัวเข่าตั้งแต่กระดูกหัวเข่าลงมาเลยนะครับยาวมาเกาะที่ประมาณปลายเท้านะครับทำหน้าที่ในการถีบปลายเท้าลงนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเอ็น พาดผ่านตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มความมั่นคงของ ข้อเท้าที่บอกไปนะครับแต่ว่าปัญหาคือเกิดการบาดเจ็บบริเวณเอ็นตรงเนี้ยเราจะทำยังไงให้ ให้เขากลับมาบริหารแล้วก็มาเพิ่มความแข็งแรงของเขาได้นะครับก็คือการออกกำลังกายนะครับซึ่งการบริหารข้อเท้าเนี่ยจะสำคัญก็คือจะสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อ น่องกล้ามเนื้อต้นขานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับสังเกตก็คือที่ผมบอก เขาเกาะตั้งแต่นี้ครับเขามีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับเกาะยาวๆกันตรงนี้นะครับลงมา ที่เท้านะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อ รอบๆข้อเท้า ประมาณสี่มัดนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูกันโอเคครับ เดี๋ยวพี่อุ้มขึ้นเตียงเลยครับผม เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีพี่อุ้มแล้วก็ผมจะเป็นคนควบคุมนะครับผมอ่ะพี่อุ้มขึ้นนอนเตียงเลยครับ อ่ะสำหรับท่าแรกนะครับเดี๋ยวทำตามเลยนะครับผม ท่าแรกจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องกับต้นขาด้านหลัง นะครับอ่ะวิธีการคือนั่งแบบนี้ ขาอีกข้างหนึ่งงอเข้ามาครับผม แล้วก็ขาข้างที่เราต้องการจะยืดนะครับเหยียดตรงนะครับผมจากนั้นกระดกปลายเท้าขึ้นนิดหน่อย นะครับ อ่าแล้วก็ก้มลงไปแตะนะครับจังหวะที่ก้มลงเอาเท่าที่ไหวนะครับมันจะตึงช่วงบริเวณข้อพับเข่านะครับ อ่าค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ผ่อนครับอันนี้นับเป็นหนึ่งเซตนะครับทำประมาณสามเซตนะครับ สามถึงห้า ก็ได้นะครับ อ่า สำหรับท่านที่มีอาการยังมีอาการปวดอยู่ก็สามารถทำตามได้นะครับท่านี้ โอเค อ่าเอาให้ตึงนะครับ บางท่านก็ถ้าถึงข้อเท้าได้ก็ถึงเลยนะครับส่วนอันนี้จะตึงมากก็เลยได้ประมาณนี้นะครับผม เนาะ อ่าไปเรื่อยๆครับพี่ ได้ไหมครับ อ่าลองทำตามดูเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีอาการปวดข้อเท้าอยู่ นะครับ ในระยะนี้จะเป็นระยะที่เป็นการเริ่มเป็นการฟื้นฟูแล้วนะครับก็คือเรื่องของ บริหารกล้ามเนื้อรอบๆแล้วก็ คลายกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้านะครับ เพื่อลดอาการปวด อ่าโอเคครับผม อ่า อ่าก่อนจะไปท่าต่อไปเดี๋ยวเราลองเช็ค ข้อเท้ากันอีกนิดนึงนะครับ วิธีเช็คก็คือให้เป็นการถีบปลายเท้าขึ้นลงแล้วก็หมุนเป็นวงกลมนะครับว่ายังมีเจ็บอยู่ไหม นะครับประมาณนี้นะครับเทสดูก่อนว่าเจ็บไหมเจ็บท่าไหนเจ็บไหมครับพี่
ไม่เจ็บ
โอเคครับอันนี้ก็เคสจริงอย่างที่บอกนะครับผมก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ อ่าลองหมุนเข้าหมุนกลับครับพี่หมุนกลับ อ่านั่นแหละครับเจ็บอยู่ไหมครับ
ไม่เจ็บไม่อะไร
โอเคนะครับ
ใช่
ประมาณนี้ครับบางท่านอาจจะยังเหลือเครื่องๆหรือว่ายังมีแป๊บๆช่วงที่หมุนข้อเท้าอยู่นะครับแต่ว่าในกรณีตอนนี้คือดีขึ้นแล้วนะครับอาการปวดไม่มีแล้วนะครับผมก็จะสามารถทำตามได้เลย นะครับอ่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ท่าแรกก็คือการก้มแตะนะครับกระดกไปเท้าไว้แล้วก็ ก้มลงไปนะครับ ค้างไว้สิบวิทำห้ารอบนะครับ ประมาณนี้อันนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องกับต้นขาด้านหลัง นะครับอีกข้างนึงไม่เป็นไรก็สามารถทำตามได้ ทำได้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็ก้มลงไป ตึงมาก <laughs> โอเคครับพอได้ไหมครับประมาณนี้อันนี้คือท่าที่หนึ่ง นะครับผมอ่าสำหรับท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองเราจะมีตัวช่วยนิดนึงนะครับเรียกว่าอ่ายางยืดก็ได้ครับหรือว่า TheraBand นะครับ อ่ะพี่อะไรครับ อ่ะแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางยืดแบบอันนี้เรียกว่า force band นะครับ อ่ะเราจะมีแรงต้านกันนิดนิดนึง นะครับ อ่ะเอาเลยครับพี่เซตแรก อ่ะอันนี้คือท่าที่สองนะครับทำตามได้เลยนะครับ ใครมาไม่ทันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ บริหารออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้าสำหรับฟื้นฟูข้อเท้านะครับกล้ามเนื้อข้อเท้ารอบๆรอบๆข้อเท้านะครับขออภัยครับ อ่ะอันแรกเลยก็คือแบบนี้นะครับ อ่าท่าแรกนะครับ เซตสตาร์ทคือแบบนี้ นะครับผม คือดึงตรงๆนะครับเส้นตรงแบบนี้อ่ะขออนุญาตนิดนึง อ่ะแบบนี้นะครับจากนั้นให้ ดึงอ่าหนังยางไว้ดีๆนะครับจากนั้นให้ถีบปลายเท้าลงมานะครับ อ่านั่นแหละครับถีบแล้วก็ขึ้นเลยครับ สิบครั้ง นะครับอ่าทำไปเรื่อยนะครับโยม แบบนี้นะครับ อ่านับสองขึ้นลงนับเป็นหนึ่งครั้ง นะครับ สาม สี่ ห้า เดี๋ยวท่านี้ใครไม่มียางยืดเดี๋ยวจะมีท่าตอนท่ายืนนะครับเป็นท่าเดียวกันนะครับ แต่ว่าท่านี้จะต่างจากก็คือไม่ได้ลงน้ำหนัก ตัวลงไปนะครับจะใช้แค่ยางยืดเป็นตัว ต้านนะครับผม อ่ะสิบครั้งนะครับ โอเค อ่ะครบแล้วก็หยุดนะครับพี่ อ่ะพอได้ไหมครับก็คือถีบลงแล้วก็ขึ้นแบบนี้ นะครับ
โอเค
โอเคครับผมอ่ะทีนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหมุนข้อเท้าเข้าเดี๋ยวเตรียมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเตรียมสักครู่หนึ่ง นะครับอีกอันนึงที่เรายังไม่ได้ทำก็คือการบิดข้อเท้าเข้าด้านในนะครับ กับบิดออกด้านนอกนะครับเดี๋ยวเตรียมเตรียมอุปกรณ์นิดนึงสำหรับมียางใครมียางยืดนะครับถ้าเป็น ขาเก้าอี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นขอบเตียงก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือใช้แบบ อย่างนี้เลยครับใส่กับอีกขาอีกข้างหนึ่งพี่มัดเข้าอีกหน่อยครับมันหย่อน อ่ะ อ่ะเป็นการใช้แรงต้านจากยาหนังยางนะครับยางยืด อ่ะโอเคครับจากนั้นดึงดึงยางให้ตึงครับวางไว้ประมาณปลายปลายเท้านะครับจะได้ไม่กลิ้งลงมานะครับผม อ่ะทีนี้เราก็จะเป็นการกระดกปลายเท้าขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ อ่ะถูกต้องครับผมอ่ะลองดูนะครับ อ่ะมันจะมันจะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ นี่ครับโอเคนะครับขึ้นหนึ่ง สอง ประมาณนี้ครับปิดมานี้สาม ผ่อนเฉยๆครับผ่อนเฉยๆก็ได้ ขึ้นมา สี่ แต่ว่านี้ให้ตึงนะครับอย่าให้หย่อนโอเคนะครับขึ้นมา ห้า หกอ่าดีครับผม เจ็ดนะครับโอเค แปดอันนี้ก็คือจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อ ข้อเท้าด้านนอกนะครับตรงนี้ นะครับสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับโอเคไหมครับ อ่ะครบสิบ โอเคครับอันนี้ก็คือท่าที่สามนะครับแต่ต่อกันท่าที่สี่ นะครับผม ท่าที่สี่ก็คือหมุนเข้าด้านในนะครับแบบนี้ นะครับ นะเดี๋ยวลองดูครับจับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดึงดึงทะแยง ประมาณนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของการ เข้าด้านในกระดกไปเท้าเข้าด้านในแบบนี้หมุนหนึ่ง สองแบบนี้นะครับโดยที่เราจะดึงทะแยงมาด้านนี้นิดนึง นะครับถ้าจะให้ง่ายหน่อยก็ นั่งเก้าอี้ก็ได้แล้วก็มัดขาเตียงนะพอดีเก้าอี้เตียงไม่มั่นคงนะครับก็เลยใช้มือจับ โอเคครับ อ่า นี่ครับขึ้น หนึ่ง นะครับอันนี้จะรู้สึกใช้กล้ามเนื้อด้านในนะครับจะเข้ามาตรงนี้นะครับผม โอเค นะสิบครั้งเหมือนกันนะครับ ทำทุกวันนะครับเลยบอกก็คือทำเช้าเช้าเย็นนะครับหรือว่าถ้าถ้ามีเวลาว่างก็คือสามารถทำได้เลยนะครับแต่ว่าแต่ละครั้งที่ทำให้ห่างกันประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงค่อยมาทำรอบนึงนะครับเพื่อป้องกันอาการล้าของกล้ามเนื้อหรือว่าการ over exercise นะครับแล้วทำให้เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นนะครับผม อพอได้นะครับอันนี้ก็คือท่าที่สาม นะครับผม อ๋อโทษครับท่าที่สี่ <laughs> นะครับ โอเค อ่าพอครบสิบแล้วก็หยุดนะครับหรือใครทำสิบครั้งแล้วไม่ไม่มีอาการก็ ทำซ้ำอีกประมาณสองเซตนะครับหรือประมาณสามสิบนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าในในเบื้องต้นเนี่ยแนะนำเป็นท่าละเซตก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เคยทำมันจะเกิดอาการปวดอ่ะท่าสุดท้ายนะครับมายืนท่านี้เป็น single leg นะครับแล้วก็เป็นการยืนเขย่งปลายเท้านั่นเองนะครับพี่สาธิตหาที่เกาะนิดนึงนะครับเพื่อป้องกัน อาการ เผื่อเซ นะครับโอเคครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เขย่งขึ้น หนึ่งอ่าอันนี้จะเซเซนิดนึง <laughs> อ่าหนึ่งไปครับ ท่านี้จะเป็นท่าเดียวกับ ท่าที่สองนะครับแต่ว่าท่านี้จะเป็นการใช้น้ำหนักตัวเพื่อ ออกกำลังกายนะครับแต่ว่าท่านี้ จะเซมีเซนิดนึงถ้าการทรงตัวหรือว่าข้อเท้ายังไม่มั่นคงมากพอนะครับ อ่าสิบครั้งเหมือนกันท่านี้ระวังคือตะคริวขึ้นนะครับขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นพี่อุ้มขึ้นสูงอีกนิดนึงได้ไหมครับ หมดแล้ว <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับอ่าพอได้ไหมครับ อ่าแล้วก็ลงครับ อ่าครบสิบครั้งแล้วก็หยุดนะครับอันนี้คือหนึ่งเซตนะครับทำสิบเซตเออโทษครับทำประมาณสามเซตนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำ ทุกวันได้ก็ดีครับช่วงนี้ในช่วงบาดเจ็บใหม่ๆนะครับหรือว่าแต่ละวันก็ให้ห่างกันสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ครับหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาเลยจริงๆก็เป็นเช้ากับเย็นนะครับนี่ครับสลับข้างนะครับ อันนี้คือข้างที่ไม่บาดเจ็บนะครับ ก็แนะนำท่านี้ให้หาที่ ยึดเกาะนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับ อ่ะนั่งเลยครับพี่อุ้ม โอเคครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะพี่อุ้มเชิญนั่งเลยครับผม นั่งด้วยกัน โอเคครับประมาณนี้ครับผม มีใครตามไม่ทันไหมครับมีประมาณห้าท่าจริงๆมีมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไว้เบื้องต้นนะครับสำหรับการหลังจากที่พ้นระยะบาดเจ็บมาแล้วนะครับแล้วเราเริ่มมีอาการ ปวดดีขึ้นอาการบาดเจ็บเริ่มลดลงนะครับและเริ่มรู้สึกว่าเราก็จะเข้าสู่เฟสการบริหารเพื่อฟื้นฟูแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำนะครับใน อี พี นี้ก็จะเป็นการบริหารข้อเท้านะครับกระตุ้นกล้ามเนื้อที่เคย เสียฟังก์ชันไปนะครับกระตุ้นให้เขากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นการบริหารนะครับเดี๋ยว อี พี สุดท้ายจะเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความมั่นคงของข้อเท้านะครับแต่ว่าก็เคยได้เกริ่นหรือว่าทำให้ดูมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับก็สำหรับใครก็รอติดตามกันได้ใน อี พี หน้านะครับอ่าเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มาไม่ทันนะครับ อี พี นี้จะเป็นการสอนเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆข้อเท้านะครับสำหรับท่านที่มีอาการข้อเท้าพลิกหรือว่าเอ็นข้อเท้ามัน ฉีกนะครับด้านข้างนะครับหรือว่าด้านในนะครับผมก็สามารถลองทำตามได้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็คืออย่าลืมเรื่องของการเทสดูก่อนนะครับเมื่อกี้ที่เราทำให้ดูนะครับก็คือการถีบปลายเท้าขึ้นลงนะครับหมุนเป็นวงกลมหมุนเข้าหมุนออกนะครับเพื่อเทสว่ามีอาการยังมีอาการเจ็บมากอยู่ไหมนะครับถ้ามีอาการแค่เสียวแป๊บๆอันนี้ก็สามารถทำตาม วันนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าใน อี พี ถัดไปก็จะเป็นการบริหารที่หนักขึ้นแล้วก็ยากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไว้ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็นการตอบคำถามนะครับสำหรับท่านที่มีคำถามถามเข้ามานะครับผมโอเคครับ
วันนี้ก็มีท่านผู้ชม อยู่แปดสิบท่านนะครับ
โอ้เยอะมากครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับผม ครับผม มีคำถามจากคุณณัฐาโชคชัยเจริญพรนะครับถามว่าตอนหมุนข้อเท้าไม่ปวดไม่เจ็บแต่มีเสียงดังคึกคึก ค่ะตรงข้อเท้าข้างขวาครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับทำตามได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีมันอย่างที่เคยบอกไปนะครับข้อเท้าเรามีภาวะข้อเข่าข้อข้อเท้าหลวมหรือว่าข้อหลวมนะครับเวลาที่เราขยับจะเกิดการขัดกันระหว่าง ข้อต่อนะครับกระดูกอันบนและล่างแล้วก็ บริเวณโครงสร้างรอบๆนะครับก็เลยเกิดเป็นเสียงดังแก๊กๆนะครับเพราะว่าข้อเท้ายังหลวมอยู่ถ้าไม่เจ็บก็สามารถทำตามวันนี้ได้เลยนะครับเป็นการกระตุ้นเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเขากลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม
ครับผมตอบคำถามต่อไปนะครับจากคุณพรพันธ์สุทินนะครับถามว่าอยากได้ ท่าบริหารหัวเข่าเสื่อมครับผม
อ่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้นะครับผม เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับจริงๆถ้าบริหารข้อเข่าเสื่อมก็คือการ หลักๆเลยก็คือการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเข่าด้านในกลับมาทำงานนะครับแต่ว่าก็จะบางรายนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเกิดจากภาวะ กล้ามเนื้อเข่าด้านในมันเกิดการอ่อนแรงแล้วก็กล้ามเนื้อด้านนอกตึงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ทำให้ผิวข้อสึกนะครับจากภาวะกระดูกอันบนกับอันล่างเขาชิดกันนะครับบางท่านก็เริ่มเป็นก็คือมีเรื่องของภาวะมีเสียง ก็แก๊บ นะครับมีภาวะงอเข่าไม่ได้สุดอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนาะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวเราจะ จบวิดีโอนี้นะครับจะจะแปะลิงก์ให้นะครับผมโอเค
ครับ
ต่อเลยครับ
ต่อไปเป็นคำถามต่อไปนะครับ จากคุณ ศรีสุนันท์นะครับ ถามว่าขอท่าบริหารต้นคอค่ะ
เฮ้โอเคต้นคอเดี๋ยวต้องดูว่าปวดอะไรนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือถ้าจะปวดก็คือปวดบริเวณท้ายทอยใช่ไหมครับก็คือการบริหารตรงนี้นะครับก็เป็นการตั้งแต่เป็นการสอนยืดนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะจะจะแปะลิงก์ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคครับ
ครับผมต่อไปจะเป็นคำถามจากตอนที่โพสต์นะครับ ประมาณตอนเที่ยงครึ่งนะครับ
อ่ะครับผม
ครับ ถามว่าจากคุณ มุ มุนนนะครับ
ครับ
โมยากินะครับ ถามว่ากระดูกคอทับเส้นประสาทชามือข้างขวา ท่ากายภาพท่าไหนทำให้หายเร็วสุด
<laughs> มาหลายอาการโอเค <laughs> จริงๆมันมีหลายหลายท่านะครับในการที่บริหารกล้ามเนื้อต้นคอที่มีการภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ถามว่าท่าไหนมันดีขึ้นกว่าอันนี้จริงๆต้องต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับว่า ท่านไหนที่เป็นอาการยังไงบางท่านมาทับเส้นเหมือนกันแต่ว่าอาการที่แสดงออกมาไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายท่ามากๆนะครับในการบริหารจริงๆจำเป็นต้องตรวจร่างกายก่อนแล้วก็บริหารนะครับถ้าเป็นเกิดจากภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นจริงๆมันจะมีท่าเฉพาะอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นจำเป็นต้องโดนต้องเจอแล้วก็ต้องตรวจก่อนว่ามันชาจากอะไรก่อนนะครับผมโอเคครับ
ครับ อ่า ต่อไปจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผม
จากคุณอุไรวัน สาสีทานะครับ ถามว่า ปวดแต่ต้นขาลงมาถึงเข่า ปวดบางครั้ง ข้อชา เหมือนไม่มีแรงเดินครับผม
อืม อาการคลุมเครืออ่าต้องดูหนึ่งคือเกิดจากอะไรก่อนนะครับผมอาจจะภาวะจากภาวะหมอนรองกระดูกปิ้นนะครับก็เปิดเกิดได้ก็คือเกิดจากอาการปวดตรงหน้าขาด้านหน้าใช่ไหมครับพี่เมื่อกี้
อ่า ปวดต้นขาลงมาถึงเข่าครับผม
โอเคต้องดูว่าด้านด้านหน้าหรือด้านหลังด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับถ้าถ้าเกิดจริงๆถ้าเป็นอาการปวดล้าๆตรงเนี้ยแล้วก็เหมือนเดินไปเหมือนขาไม่มีแรงเหมือนเขาจะพับพวกเนี้ยนะครับแต่ว่างอเข่าได้ปกติหรือว่ามีกระดกไปเท้ายังได้ปกติอยู่แต่ว่ามีอาการเจ็บเวลาที่เราขยับหรือว่าเวลาเราลุกมาเดินนะครับอันนี้อาจจะเกิดจากภาวะ หมอนรองกระดูกมันมีปัญหาอยู่นะครับจริงๆต้องจำเป็นต้องได้รับการตรวจร่างกายก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าเบื้องต้นก็คือแนะนำให้เป็นการลองลองบริหารลองยืดกล้ามเนื้อต้นขากับ กล้ามเนื้อด้านหน้าดูนะครับบริเวณเนี้ยหรือว่าก็ลองลองใช้มือกดตรงบริเวณ อ่า กระดูกเชิงกรานด้านหน้าตรงเนี้ยนิดนึงนะครับจะมีตรงจุดอยู่จุดหนึ่งที่เรากดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันมีแป๊บๆอยู่ นะครับลองกดคลายตรงนั้นดูก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวลองให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่าทำอะไรมาแล้วมีอาการปวดพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดจากภาวะโครงสร้างหรือว่าจากร่างกายกล้ามเนื้อกระดูกพวกนี้ อันดับแรกที่เกิดอาการปวดนะครับลองนึกย้อนกลับไปนิดนึงว่า สาเหตุก่อนที่จะปวดอะเราไปทำอะไรมานะครับ เนาะพวกนี้ต้องมีสาเหตุการเป็นไปมานะครับว่าเกิดจากอะไรอาจจะไม่ได้ไปยกของหนักอาจจะไม่ได้ไป เกิดอุบัติเหตุอะไรมานะครับแต่ว่าลักษณะการนั่งทำงานอาจจะนั่งหลังค่อมนั่งหลังตัวเอียงอะไรพวกนี้ นะครับแล้วนั่งทั้งวันนั่งนานยืนนานพวกนี้ก็กระตุ้นให้เกิดมีภาวะหมอนรองกระดูกมันปลิ้นออกมาทับเส้นได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
โอเคนะครับ
นะครับมีคำถามสองคำถามนะครับจากของคุณจากคุณนงนุชนะครับถามว่ากระดูกข้อมือแตกนะครับมีท่าบริหารข้อมือยังไงที่ไม่ให้บาดเจ็บนะครับผม
ครับ อืมต้องดูว่าแตกแตกมานานหรือยังครับไม่ได้ดู
อ๋อไม่ได้ระบุครับ
ไม่ได้ระบุใช่ไหมครับจริงๆถ้าถ้าแตกถ้าพ้นระยะที่เข้าเฝือกหรือว่า พ้นระยะวิกฤตมาแล้วนะครับ ลักษณะการบริหารในแรกๆอาจจะเป็นเรื่องของการยืดเบาๆก็ได้นะครับแต่ว่าต้องดูว่าองศาที่ทำทำได้เท่าไหร่อย่างที่บอกครับลองลองขยับดูก่อนว่าเราทำแล้วมันเจ็บไหมลองหมุนข้อมือดู นะครับว่าเจ็บไหมหรือว่ามีภาวะข้อติดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็สังเกตกล้ามเนื้อแขนสองข้างนะครับว่ามีภาวะ เล็กลงไหมนะครับจากตอนที่เราใส่เฝือกไว้นะครับ ช่วงแรกๆที่เรากลับมาทำงานใช้งานนะครับถ้าป้องกันไม่ให้มันแตกอีกจริงๆถ้ายังไม่พ้นระยะโทษครับถ้าพ้นระยะมาแล้วนะครับก็คืออาจจะเพิ่งบาดเจ็บมาได้หนึ่งเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของการบริหารเบาๆก่อนนะครับกำแบกพวกนี้นะครับการยืดกล้ามเนื้อหรือว่าการออกแรงเบาๆอย่างเช่นกำขวดน้ำกำ กำผ้าขนหนูก็ได้นะครับลองกระตุ้นแบบที่ต้องใช้การเกร็งแทนการเคลื่อนไหวของข้อมือก่อน นะครับผมโอเคไหมครับลองขยับแบบเนี้ยกำแบแบบเนี้ยแล้วก็กระตุ้นให้กล้ามเนื้อเขากลับมาฟอร์มตัวหรือว่ากระตุ้นให้เขามาใช้งานได้เหมือนเดิมก่อน นะครับเช่นการกำแบ นะครับการยืดกล้ามเนื้อเบาๆ พวกนี้นะครับแต่ว่าช่วงแรกถ้ายังไม่พ้นการบาดเจ็บให้ระวังเรื่องของการยกของหนักนะครับการใช้งานที่ต้องสะเทือนหรือว่าต้องกระแทกมากๆอย่างเช่นการการหั่นการสับการเคาะอะไรพวกนี้นะครับให้ระวังนิดนึงในช่วงแรกนะครับผม โอเคครับมีคำถามอีกไหมครับ
มีมีคำถามจากคุณประภัยเปรมบุญนะครับถามว่ากล้ามเนื้อท้ายทอยมัดลึกเกิด
ครับผม
trigger point ได้ไหมครับผม
กล้ามเนื้อท้ายทอยมันลึกเกิด trigger point ได้ไหม เกิดได้ครับ <laughs> เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิด จริงๆมันมันจะแยกไม่ได้ครับว่ามันลึกลึกเอ่อมันลึกหรือว่ามันตื้นนะครับต้องดูระยะของอาการของ refer pain ด้วยนิดนึงอาจจะเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อถ้าท้ายทอยมันก็จะมีอยู่ช่วงประมาณเนี้ยนะครับถ้าเขาเกร็งปุ๊บจะทำให้ปวดขึ้นมาบริเวณ กระบอกตาหรือว่าขึ้นมาบริเวณ ข้างศีรษะตรงเนี้ยนะครับผม เนาะก็เกิดขึ้นได้ครับสามารถทำให้มีอาการเกร็งแล้วก็ไปทับตรงนั้นได้แต่ว่าจะเกิดช่วงนี้ได้ก็คือเกิดจากภาวะเรื่องของ ถ้าไม่มีการยกของหนักเลยก็คือการนั่งหลังค่อมนานๆนั่งในลักษณะคอแบบเนี้ย นะครับทั้งวันเลยแบบนั่งอย่างเงี้ยพวกพวก posture ครับที่นั่งนั่งแล้วเกิดการคออยู่แบบเนี้ยลักษณะแบบอย่างเงี้ยนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำให้กล้ามเนื้อเขาเริ่มเกร็งขึ้นมานะครับอาจจะมีเกิดภาวะเรียกว่า trigger point ก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องขยับอะไรพวกนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ
นะครับ
โอเคหมดยังครับ
อ่าเดี๋ยวขอเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ
ครับผม
จากคุณป้อมจานะครับ ถามว่าปวดหัวไหล่เวลายกขึ้นสูงครับ
ปวดหัวไหล่เวลายกขึ้นสู่ขึ้นสุดใช่ไหมครับตอน
ครับขึ้นขึ้นสูงสูงใช่ครับ
ตอนลงเจ็บไหมครับ
อ่าไม่ได้ไม่ได้บอก
ตอนมัน
บอก
<laughs> ถ้าปวดอย่างยกขึ้นมาอย่างเงี้ย เจ็บใช่ไหมครับแล้วต้องดูต้องดูว่าตอนที่เอาลงมาเจ็บไหมนะครับพวกนี้เกิดหนึ่งคือคืออาการแรกๆหลักๆเลยก็คือเรื่องของอาจจะมีภาวะของเอ็นเอ็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ตรงนี้มีการอักเสบนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า impingement syndrome นะครับหรือว่าช่วงที่เรายกแขนขึ้นมาปุ๊บจะเกิดการเบียดอัดของ กระดูกกับเอ็นตรงบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ตรงนี้นะครับเราทำให้มีอาการปวด นะครับต้องดูว่าตอนเอาลงเนี่ยมีเจ็บด้วยไหมหรือว่าตอนที่ลองขยับอย่างเงี้ยลองดูนะครับว่าเจ็บไหมหรือว่าท้ายสุดก็คือลองเอามือไขว้หลัง นะครับยังไขว้หลังได้อยู่ไหมนะครับแล้วก็เป็นมานานแค่ไหน นะครับถ้าเป็นมานานแล้วยังไม่หายแสดงว่าอาจจะยังมีภาวะงานงานนึงอยู่ที่ทำให้เราต้องเกร็งหัวไหล่หรือว่าทำให้เขาบาดเจ็บอยู่นะครับอันนี้ต้องไปตรวจดูแล้วก็อีกหนึ่งถ้ายังเป็นไม่แรงมากนะครับประคบอุ่นแล้วก็บริหารอย่างเช่นการยืดกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าการ นวดเบาๆบริเวณเนี้ยจะทำให้เขาผ่อนคลายลงได้ นะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าจริงๆข้อมูลมาบอกว่ายกยกขึ้นแล้วสุดแล้วปวดแต่ว่า <laughs> ไม่ได้อะไรเพิ่มอันนี้ตอนนี้ก็จะตอบเป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับยังไงก็ลองไป เดี๋ยวจะแปะท่าบริหารหัวไหล่ไว้ให้ดูนะครับลองทำตามดูแล้วก็ถ้ายังไม่ดีขึ้นจริงๆแนะนำให้ไปเจอกับนักกายภาพโดยตรงนะครับหรือว่าไปพบแพทย์นะครับผมเพื่อตรวจหาสาเหตุที่มันแท้จริงนะครับเราจะได้รักษาได้ตรงจุดนะครับผมโอเคนะครับ หมดหมดแล้วเนาะครับยุ่มโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็สำหรับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูวันนี้นะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายก็คือขอฝากเรื่องของ การติดตามนะครับผมก็คือสามารถกดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกด See First นะครับผมสองมีสองช่องทางในการติดตามนะครับก็คือ Facebook ที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ ชื่อว่าบัณฑิต Channel นะครับ ลองไปกดติดตามแล้วก็กด See First ให้ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปทุกคลิปที่เราทำมานะครับ ก็ไม่ได้ลบทิ้งนะครับ ก็ยังแปะไว้ในโพสต์นะครับ แล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ในช่อง YouTube ของเรานะครับผมสำหรับการเข้ามารับบริการนะครับบัณฑิตคลินิกนะครับ ตอนนี้มีสองสาขาอยู่แค่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ยังไม่มีสาขาต่างจังหวัดนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะมานะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเพื่อเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการเข้ารับบริการนะครับ แนะนำว่าให้โทรมาสำรองคิวล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ เกิดมาแล้วปุ๊บมาแบบไม่ได้ไม่ได้แจ้งหรือว่าไม่ได้นัดไว้เกิดช่วงนั้นมีคิวการรักษาเต็มนะครับ จะไม่สามารถรับเข้ามาได้ก็จะเกิดการรอนานนะครับ เสียเวลาในการนั่งรอนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกนะครับ อย่าลืมว่าอย่าลืมโทรมาแจ้งก่อน หรือว่าโทรมานัดก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคสเก่าหรือว่าเคสใหม่ นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมที่อยากจะฝากอีกอันนึงเดี๋ยวนะ ลืม <laughs> อ๋อโอเค สามารถโทรมาก็ได้นะครับในเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ เป็นไลน์แอดนะครับแอดบัณฑิตคลินิกเลยนะครับอย่าลืมเติมแอดข้างหน้านะครับ มาพูดคุยกันได้ หรือว่ามีปัญหาอยากปรึกษาทักสามารถทักมาถามได้ทั้งใน เฟซบุ๊กที่กำลังไลฟ์อยู่ แล้วก็ในช่องของ ไลน์แอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ สอนสาธิตวิธีการบริหารกล้ามเนื้อข้อเท้านะครับสำหรับเท่านี้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝันตีฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ